พังงาดราม่าฉ่ำเลยเมื่อวาน อันเนื่องมาจากกรณีพี่จองกับคัลแลนสองหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งอย่างที่บอกนะ ผมเคยบอกไปแล้ว สองหนุ่มนี้เนี่ย เขาไปเที่ยวตามที่ต่างๆแน่นอนคนติดตามส่วนใหญ่เป็นคนไทย
ค่ะ
แล้วแปลว่าอะไร แปลว่าเขาไปที่ไหนคนติดตามเนี่ยเขาอัพวันหนึ่งคนดูไปล้านนะ
ค่ะ
คนไทยเนี่ยจะตามเขาไปเที่ยว
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆนะ ปรากฏจริงๆมันน่าจะเป็นโอกาสดีของคนที่เกาะปันหยีพังงาแต่มันกลายเป็นดราม่าสิ พอปล่อยคลิปวิดีโอพาพี่จองเดินหลงเล่นรอบเกาะปันหยี เป็นคลิปพาท่องเที่ยวเกาะปันหยีพังงาแหล่งท่องเที่ยวที่มีจุดเด่นมากๆคือชุมชนชาวประมง สนามฟุตบอลลอยน้ำที่เหมือนแลนด์มาร์คของเกาะอ่ะสนามฟุตบอลลอยน้ำดูก่อนท่านผู้ชม
นี่ค่ะ
ดูก่อน
โอ้ โอ้เก่งมาก
นี่ แต่ที่มันดราม่า ก็เพราะมีช่วงหนึ่งของคลิป พี่จองกับคัลแลนเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมบนเกาะมีการใช้บริการเรือในพื้นที่และปรากฏว่าต้องจ่ายในราคา หนึ่งพัน บาท
สวัสดีค่ะโกโกปานีค่ะค่ะ
ค่ะ อ่าไปได้ใช่ไหมครับ
ที่นี่อ่าโอ้
อืมไป
ไม่ต้องรอนะ
เออ สวัสดีค่ะ
พันเรือ อ๋อเท่าไหร่ครับ อ่าพันเนี่ยโอเคครับ ค่ะขอบคุณค่ะชิน ระวังหัว อ๋อ เก่งมาก โอ้ ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะยังไม่เท่าไหร่ ไอ้ที่ดราม่าหนักก็คือตอนแวะขายของที่ร้านขายของที่ระลึก
ซึ่งก็จะมีสินค้าพวกเครื่องประดับอะค่ะสร้อยมุกเปลือกหอยมุกกำไลเปลือกหอย
ซึ่งแม่ค้าก็เชิญให้ทั้งสองดูสินค้า ทั้งคู่ก็สนใจซื้อสินค้าไปฝากเพื่อน พอเลือกสินค้าจนพอใจ ทั้งคู่ตัดสินใจซื้อเปลือกหอยอันหนึ่งและกำไลอีกอันหนึ่ง แม่ค้าก็พูดว่าอันนี้แพงเป็นหอยมุกห้าร้อยกำไรสามร้อย เป็นแปดร้อย พี่จองก็ถามกลับไปว่าลดราคานิดหน่อยได้ไหมครับ แม่ค้าไม่ลดราคาให้แต่
หยิบกำไลอีกอันหนึ่งยื่นให้แล้วก็พูดว่าป้าแถมกำไลไปอีกหนึ่งอันคิดรวมเป็นพันบาท
แล้วพูดว่า ฮะ แถมกำไรอีกหนึ่งอัน
ป้า แล้วก็คิดพันบาท
จากแปดร้อย
ค่ะ
อ่ะนี่ก็เลยเป็นดราม่าเนี่ย
ซื้อของขวัญจูดี
กาลาฝีมือ อ่านั่นเป็นหอยลูกเป็นหอยของป้า
คัลแลนบอกว่าจูดี้จะชอบอันนี้
อันนี้อันนี้
แต่อันนี้พอ
เป็นไอ้นี้ฝากฝากผู้หญิงฝากผู้หญิง
เล็กเล็กมาก โอ้
อ้า
ได้
โอ้
ว
ไม่ต้องกลัว
สวยค่
อาจารย์
ไม่ต้อง
ะ
จูดี้จะชอบ
กลัวใส่ไปเลยห้ามฝีมือ
อ๋อเอาหนึ่งค่ะหนึ่ง
อ่าเนี่ยเนี่ย
อันนี้โอเคไหม
แกะแกะ
ไปไหมอ๋ออันนี้สวยนะอ๋อชอบอันนี้
โอ้
ด้วยเรื่องมาเลยพอ
วังที่ห้องคอลแลนเท่าไหร่คะ
อ่า
อันนี้แล้วอันนี้ค่ะ
ค่ะไอ้นี่มันไอ้นี่ไอ้นี่มันแพงไอ้นี่หอยมุกไอ้นี้ห้าร้อยไอ้นี้สามร้อย
ค่ะ อ่
ค่ะ
เป็นแปด
าทั้งหมดเป็นเลยโอเคค่ะโอ้สวยนะ
ลดราคานิดหน่อยได้ไหม
ป้าแถมไปหนึ่งอันเป็นหนึ่งพันไอ้นี้เป็นเป็นเป็นเต่าเป็นหอย
ค่ะ เป็นเตา
พี่จอง
จ้า
อาจจะผมอยากให้อันนี้เทนนะ
อ่าโอ้เดน
โอ้
ฝากได้
โอ้ใช่ไหม
โอ้อันนี้เดนจะดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะที่นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะซื้อของขวัญจูดี
จ้า
นั่นแหละ
คัลแลนบอกว่าจูดี้จะชอบอันนี้
ตรงนี้เนี่ย ที่คนที่เป็น
เป็นไอ้นี้ฝากฝากผู้หญิงฝากผู้หญิง
บิ๊กแฟนของทั้งคู่ พอดูคลิปแล้ว
โอ้
ไม่พอใจ วิพากษ์วิจารณ์ ถึงกรณีของฝากว่าแพงไปไหม
อันนี้โอเคไหม
แถมเมื่อขอลดราคากลับให้สินค้าเพิ่มและคิดราคาเพิ่ม
วังที่ห้องคอลแลน
โดยบางส่วน
เท่าไหร่คะ
ลุกลามไปอีก
นี่แล้ว
คงจะเนื่องมาจากมันมีการไปรับประทานอาหารกันนะ
ค่ะ
แล้วมีชาวเน็ตคนหนึ่งออกมา
แชร์ประสบการณ์เหมือนกันว่าเธอก็ไปเที่ยวเกาะปันหยีมา แล้วก็เจอประสบการณ์ไม่ดีสองรอบเลย
ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหาร
ราคาแพง
ร้านอาหารอะไรประมาณนั้น
ปู
เนี่ยแต่ว่าในคลิปเป็นยังไงนะของทั้งคู่เนี่ย
เยอะแบบนี้
ค่ะ
ปูแค่กินเนื้อ
อ่ะทั้งคู่ไม่ได้พูดถึงเรื่องอาหารราคาใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้พูดเรื่องราคา
ในคลิปไม่ได้พูดหรอก
กุ้งมังกรเผา
โอ้ ข้าวผัด ข้าวผัดปู
ไม่เคยเห็นปู
จิ้ม
เยอะแบบนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปูแค่กินเนื้อดีกว่า
ว้า ว้าว
ว้าว เนื้อปูครับ
อร่อยมาก
ไม่ยาก
ไม่เอาอ่ะยังไง
อืม อืม
เนี่ย
ใช้ซองง่ายกว่า
อย่างที่บอกไป
อ๋อเหรอ
ไม่ได้พูดถึงราคาถูกไหม
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้น ในภาพรวมมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอกาสสำคัญของคนที่เกาะปันหยีเลยนะ
ว่าอันนี้อร่อยนะ
ถ้าไม่เกิดดราม่าขึ้นมา
นี่
น้องเห็นแล้วน่ากินไหม
น่ากินค่ะ แล้วยิ่งเห็นสองท่านทานนี่ยิ่งอยาก
ซาซา
อืมด้วย
ทานเลย
ใช่ไหม
ค่ะ
เออมันเกิดดราม่า
เดี๋ยวเอา ยิงไหม
เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่านักข่าวไปที่ร้านปันหยีซีฟู้ด
อ๋อใช่
อิงกำลังหิวหิวหิว
ซึ่งคงจะเป็นคนที่เข้าไปโพสต์โยงมาเนี่ย
หิวเกิน
ท่านผู้ชม ไปพบกับคุณเยาวระซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
อะไรนะ
เธอชี้แจงเรื่องอาหาร
ให้
บอกว่าส่วนใหญ่แจ้งราคาไว้แล้ว
มีทั้งแบบรายหัวบุฟเฟ่หรือจะเป็นเมนูตามสั่งก็ได้
ในส่วนของปลาที่มีการไปพาดพิงว่าแพงเนี่ย
มันอาจจะเป็นการสั่งปลาเป็นๆนะคะ
ขอบคุณครับเจ
เรื่องราคามันสูงคือ
อยู่ในกระชังขึ้นมาปรุงเป็นๆ
อ่าจริงๆทุกอย่างอร่อย
ยืนยันร้านไม่ได้บวกราคาเพิ่มกับลูกค้า
และคุณเยาวเยาวระก็ยังพูดถึงร้านของฝาก
ว่ามันเป็นงานฝีมือค่ะ แต่ละร้านเขาก็ตั้งราคากันเองมีอยู่หลายร้าน ผู้ซื้อผู้ขายต่อรองราคากันตามความพอใจ
คุณเยาวระขอให้โซเชียลหยุดการแชร์คอมเมนต์ที่สร้างควา เสียหาย
ให้กับชาวเกาะปันหยีมันกระทบท่องเที่ยว
หอยมุกไอ้นี้ห้าโล
ทุกเมนูจะมีราคาหมดนะคะ เราจะไม่มีการชาร์จคอมมิชชั่นอย่างแต่อย่างใดค่ะ เมนูทุกอย่างตอนที่แขกแขกจะทานเราจะแนะนำเป็นเซตเมนูลายลายหัวอะไรก็มีนะคะ แต่ที่บอกว่าปลาตัวละพันแปดอะไรนี้มันมันเป็นไม่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราจะมีราคาบอกหมดเลยค่ะ ส่วนของที่ระลึกที่แพงนั้นนั้นเป็นราคาที่เขาตั้งเป็นส่วนตัวและเขาก็ผลิตจากการปักถักร้อยเอง คือมันอาจจะแพงแต่ว่าเป็นเป็นส่วนของบุคคลนะคะจะเหมาหมดไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางร้านเขาก็มีราคาติดนะคะ ถ้าจะเหมาหมดนี้มันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าชาวเกาะปันหยีจะเดือดร้อนหมดนะคะ เหมือนร้านอาหารเขาก็มีหลายร้าน แต่นี้มันไม่ใช่ร้านที่ว่าของฉันและก็ที่ว่าผู้ประกอบหลายๆท่านเขาก็มีราคาบอกอยู่นะคะ เป็นลายหัวลายอะไรมีนะคะจะอยากฝากคนที่คอมเมนต์
นี่อ่ะคือเธอไม่ใช่เจ้าของร้านของฝากนะต้องบอกตรงนี้ แต่เธอก็บอกปกติมันก็มีร้านของฝากแบบนี้ ขณะที่รองนายกอบตเกาะปันหยีคุณประสิทธิ์เหมมินบอกว่ายังไง เธออาคุณประสิทธิ์บอกผมเป็นผู้นำในพื้นที่หลังจากทราบความไม่สบายใจ ก็เข้าไปสอบถามข้อมูลพบว่าเรื่องค่าเรือค่าเรือนี่ราคาปกติ
อ่าคือเป็นการใช้บริการที่ท่าเรือบ้านในงบเป็นการเหมาเรือไปส่งแล้วก็ไปรับกลับในอีกวันหนึ่งด้วยค่ะดังนั้นพันหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นราคาปกติ
รองนายกบอกถ้าผมใช้ผมก็จ่ายราคานี้ราคากลางราชการก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาท
ดังนั้นเรื่องเรือเนี่ยค่าเรือถือว่าปกติพันบาท
ไอ้ส่วนประเด็นเรื่องของฝากจากหอยมกเนี่ย
ถามจากคนขายพบว่าคนซื้อเนี่ยเลือกสองชิ้นแปดร้อยแล้วอยากจะได้ของแถมก็เลยเพิ่มสร้อยข้อมือให้หนึ่งชิ้นซึ่งจริงๆแล้วราคามันคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแต่ลดให้เหลือพันบาท
และที่สำคัญยืนยันว่า
ไม่ได้ยัดเยียดขายแต่อย่างใด
คือเกาะปันหยีเนี่ยเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงท่านประสิทธิ์บอก เรื่องท่องเที่ยวมากว่าเจ็ดสิบปีต้อนรับท่องเที่ยวเข้ามาหลายพันคนในแต่ละวัน ทุกคนให้ความสำคัญเรื่องการรักษาภาพลักษณ์การท่องเที่ยว อาหารการกินราคาไม่ต่างจากในเมือง ไม่ได้อยากจะแก้ตัวหรือแก้ต่างกระแส แต่ก็เป็นบทเรียนให้ชาวเกาะปันหยีต้องจะทำอย่างไรต่อน้อมรับเสียงวิจารณ์แต่ไอ้ที่ไม่จริงเนี่ย
คือข้อวิจารณ์ที่ไม่จริงกับกล่าวหาว่าต้องการจะเรียกยอดไลค์สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่เกาะปันหยี
เป็นการกล่าวหาเพื่อเรียกยอดไลค์และเป็นการกล่าวหาสร้างความเสียหายกับพี่น้องมุสลิม
จะพิจารณาใช้กฎหมายดำเนินการค่ะ
ภาพระหว่างทางที่จะไปถึงปัญญี มันต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในเรื่องของการเดินทางที่เขาบอกว่าราคา หนึ่งพัน บาทดูแล้วค่อนข้างจะเป็นที่ราคาแพงแค่ไปปัญญีผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรือลำนั้นเขาไปส่งคุณบันเคลแล้วก็เขาต้องตีเรือกลับมาบ้านแล้วใช้วันก็ไปรับคุณต้องคิดดูด้วยนะครับว่าเป็นอย่างนี้ลักษณะที่จ่ายค่าเรือลักษณะนั้นไม่ได้เอาเปรียบ ไม่ได้โกงราคา รัฐบาลกำหนดได้ราคาอยู่ไปกลับเกาะปันหยีอย่างเดียว หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน เราไม่ได้มีราคาที่สูงเกินไปกว่าที่ โซเชียลเขาด่ามา ในเรื่องของการซื้อขายพวกไข่มุกที่เขาว่าเปลือกหอยหรือหอยอะไรก็แล้วแต่ มีการพูดคุยในราคาแล้วก็ทำความเข้าใจตกลงกันว่าสร้อยราคาห้าร้อยแล้วก็สร้อยข้อมือราคาสามร้อย แต่ทีนี้ ทางน้องเขาเขาอยากจะได้ของแถม ป้าเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะแถมไอ้สร้อยข้อมือก็คือในราคาสามร้อยนั่นแหละเป็นพิเศษ ถ้าเรารวมราคารวมความเป็นจริงแล้ว มันก็จะเกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ มันก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ป้าเขาคิดแค่ หนึ่งพัน บาท ไม่ใช่ได้ยัดเยียด แต่ว่าเขาอยากจะได้ของแถม ก็มีการพูดคุยกัน ส่วนในเรื่องอื่นที่คุณบอกในดราม่าในเรื่องโซเชียลก็แล้วแต่ว่าที่พักก็ไม่อาจจะไม่แน่ ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าน้ำดื่มของดื่มของกินของใช้ในเมืองราคาเท่าไหร่ ที่เกาะปันหยีต้องขนเรือไปก็ราคาเท่านั้นแหละครับ น้ำก็ขวดสิบบาทไม่มีสิบห้าบาท ผมว่าไม่เกินกว่าในเมืองนะครับ บางที่นะครับอาจจะแพงกว่าปันหยีของเรา แต่การขนส่งพวกเรามันยุ่งยาก ต้องใช้เรือในการขนส่ง ผมคิดว่าราคานี้มันไม่น่าจะมากมาย เราไม่ได้มีกลุ่มราคาไปสอบถามราคาได้ แต่ถ้าคุณเอามันไม่ไหวครับ ก็ต้องขอโทษด้วย ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผม กล่าวไปบางสิ่งบางอย่าง แต่ในฐานะที่เป็นผู้นำนะครับ เราระมัดระวังพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่เกิดมาสองร้อยกว่าปี เรามีการท่องเที่ยวมาเกือบเจ็ดสิบปีนะครับ เราต้องกลัวอยู่แล้วในเรื่องของสิ่งผลกระทบ
อ่ะท่านผู้ชม เอ๊ะแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ขอของแถมนะ
เขาบอกว่าขอลดราคานิดหน่อยได้ไหมใช่ไหมคะ
เออ อ่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายท่านผู้ชม ลืม น้ำมันโลกก็ร่วงลงเยอะนะ
อ่า
น้ำมันดิบโลก สองเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าน้ำมันดิบตลาดไนเม็กเมื่อคืนนี้ลดลง หนึ่งจุดสี่สี่ ยู เอส ดอลลาร์หรือลบ หนึ่งจุดแปด เกือบ สองเปอร์เซ็นต์
เบรนท์ลอนดอนก็ลงไป หนึ่งจุดสามเก้า ดอลลาร์ หรือลงไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
และทั้งสองตลาด
เป็นราคาปิดต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนค่ะ
ขณะที่สิงคโปร์ก็ลดนะ
ลง เก้าสิบสี่ เซนต์ค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์
อ่ะเดี๋ยววันนี้ติดตามน้ำมันที่ประเทศไทยกันต่อไป